หุ้นกู้บริษัท ทรีนีตี้ วัฒนาจำกัดมหาชน ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 1 ปี 11 เดือน 28 วัน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4% นะครับ เป็นหุ้นกู้ที่น่าสนใจ บริษัท ทรีนีตี้ วัฒนาจำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจหลักคือการลงทุนในกิจการนะครับ หรือ Holding Company นะครับ และให้กู้ยืมระยะสั้นนะครับ ซึ่งมีสถานะจดทะเบียนเป็นบริษัทนะครับมหาชน เสนอขายหุ้นกู้นะครับ ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนเราไปดูหุ้นกู้กันเลยดีกว่าครับ เปิดให้จองซื้อวันที่ 5 6 7 กันยายน 2566 บริษัท ทรีนีตี้ วัฒนาจำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน 2 ชุดด้วยกันนะครับ เรามาดูกัน ชุดที่ 1 อายุ 7 เดือน 22 วัน เป็นหุ้นกู้ระยะสั้น ให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.25 ต่อปีชำระดอกเบี้ยณวันที่ครบกำหนดไถ่ถอนนะครับ เพราะว่ามันแค่ 7 เดือน 22 วันเองเนาะจำนวนเสนอขายไม่เกิน 150,000 หน่วยคิด และมีหุ้นกู้สำรองเพื่อเสนอขายเพิ่มเติมไม่เกิน 100,000 หน่วยรวมเป็นนะครับ เสนอขายไม่เกิน 250,000 หน่วย หรือคิดเป็นไม่เกิน 250 ล้านบาทนั่นเอง ครบกำหนดไถ่ถอนปีวันที่ 30 เมษายน 2567 นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งชุดที่2นะครับ เป็นหุ้นกู้อายุ 1 ปี 11 เดือน 28 วัน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 4 ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2568 เสนอขายไม่เกิน 150,000 หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 100,000 หน่วย รวมจำนวนเสนอขายทั้งสิ้นไม่เกิน 150,000 หน่วย คิดเป็นมูลค่าเสนอขายไม่เกิน 150 ล้านบาทนั่นเองนะครับ รวมเรียกว่านะครับหุ้นกู้ระยะสั้นและหุ้นกู้ระยะยาวว่าหุ้นกู้นะครับจำนวนเสนอขายรวมทั้งสิ้นนะครับ 500,000 หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 500 ล้านบาท มูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท เสนอขายให้แก่ผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่พิเศษนะครับและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับข้อจำกัดการโอนหุ้นกู้ เสนอขายหุ้นกู้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบัน ผู้ลงทุนรายใหญ่พิเศษ และผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นนะครับการโอนหุ้นกู้ทุกทอดจะสามารถโอนให้เฉพาะดังที่กล่าวข้างต้นนะครับไม่สามารถ รับจดทะเบียนการโอนหุ้นกู้ทอดใดๆที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันผู้ลงทุนรายใหญ่พิเศษและผู้ลงทุนรายใหญ่เป็นการโอนทางมรดกนะครับผู้ออกหุ้นกู้ไม่ได้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์ Trinity จำกัดนายทะเบียนหุ้นกู้บริษัท Trinity วัฒนาจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์ Trinity จำกัดระยะเวลาการเสนอขายวันที่ 5 6 7 กันยายน 2566 นะครับ วันที่ยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนวันที่ 26 กรกฎาคม 66 นะครับ เรามาดู fact sheet กันเล็กน้อยนะครับก่อนจากกัน fact sheet นะครับระดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 8 นะครับ เสี่ยงสูงเลยสูงที่สุดนะครับในสเกลนี้ นะครับความเสี่ยงมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพูดเป็นหัวข้อข้อเล็กน้อยนะครับ 1. ความเสี่ยงด้านการชำระหนี้ตามตั๋วแลกเงินและหุ้นกู้ 2. ความเสี่ยงจากการให้สินเชื่อและการผิดนัดชำระเงินของลูกค้า 3. ความเสี่ยงด้านภาระผูกพันและหนี้สินที่อาจจะเกิดขึ้น 4. ความเสี่ยงที่บริษัทมีการให้กู้ยืมโดยตรง 6. ความเสี่ยงจากการพึ่งพิงแหล่งเงินทุนจากการออกตราสารหนี้เป็นหลักนะครับ 7. ความเสี่ยงจากการที่บริษัทไม่ได้กำหนดในอัตราส่วนทางการเงินที่จะต้องดำรงไว้ ในข้อกำหนดสิทธิ์นั่นเองนะครับสามารถอ่านหนังสือชี้ชวนตัวนี้ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ